วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะผมเดี๋ยวจะมาถามเด็กแถวนี้ว่าต้องกินอาหารอะไรครับผมมีร้านอะไรแนะนำให้เราบ้างนะครับมีอะไรแบบที่มาอัสสัมมาต้องกินบ้าง
ตรงท่าเรือแล้วก็ข้าวหมูกรอบอะพี่
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวมันไก่ตรงเซเว่นครับมันจะเป็นร้านสีส้มๆครับ
เฉาก๊วยครับเดินไปตรงนู้นถูกแล้วก็อร่อยมากครับ
บ้านส้มตำเลยครับ
ข้าวขาหมูครับตรงซอยเจริญกรุง
เป็ดประจักษ์ดิพี่เป็ดประจักษ์ข้าวขาหมูเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตลาดครับผมหน้าโรบินสัน
เจ้าหลงเลยครับ
เป็ดประจักษ์ครับ
ไม่กินครับรีบกลับบ้าน
จับล็อกคอเลยไหม
ขาหมูบางรักครับ
ยงครับ
ยงชื่อกู
เฮียยงครับมีอีกร้าน
ก็เฮียยงก็ชื่อกูเนี่ย
ขายอาหารตามสั่งครับอร่อยมากครับเด็ดมาก
ถ้ามาแถวนี้ต้องกินอะไรครับมีร้านแนะนำไหม
ก๋วยเตี๋ยวครับ
เป็ดประจักษ์ครับ
เป็ดประจักษ์พี่
เป็ดครับเป็ดเหมือนกัน
ร้านไหนเหรอ เป็ดครับเป็ดประจักษ์
อ้าวเฮียนี่ลอกเพื่อนแล้ว
ไม่มันจำชื่อร้านไม่ได้
จำชื่อร้านไม่ได้อร่อยใช่ปะ
อร่อยครับ
เนี่ยน้ำหวานที่มันแบบที่มันไม่หวานอะของพี่รีวิวอะไส้หลับใช่
รสน้ำผึ้งมะนาวพี่
ตะกร้าตะกร้า
เจ้าหลง
เจ้าหลง
ข้าวหมูกรอบ
ซูชิโร่ครับเซ็นทรัลบางรักครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ประจักษ์ครับ เป็ดแล้วก็หมูกรอบซูชิโร่ครับ
โจ๊กปิ้นครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่10 บาทนะพี่ดุลกง49
โจ๊กปิ้นครับขาหมูครับ
เป็ดประจักษ์ดีกว่าเป็ดประจักษ์
อันนี้อยู่ตรงหน้าร้านประจักษ์เป็ดย่างนะผมนี่อยู่เยื้องๆกับตัวเซ็นทรัลบางรักนะผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงปะอันนี้เป็นหมูกรอบ อันนี้เป็นเป็ดประจักษ์อันนี้เป็นบะหมี่เป็นหมูแดงเป็ดแล้วก็มีเกี๊ยวเด็กส่วนใหญ่เขาแนะนำให้มากินข้าวหน้าเป็ดที่นี่นะ
นี่กินดีเดียวกินโอเคเลย
ผมว่าน้ำน่าจะหวานๆถ้าน้ำราดอร่อย ถ้าเนื้อเป็ดผมว่ามันเอาออกแบบ
กระด้าง
แข็งไปหน่อยอันนี้หมูแดง
ก็โอเคครับ
ชามนี้100รวมหมดเลยอันนี้ประมาณ55 บาทใช่ไม่ผมชอบน้ำซอสเขาอร่อยนะน้ำซอสผมชอบ
บะหมี่เป็นไง
อร่อย
อันนี้ผมรู้สึกว่าเนื้อเป็ดมันกระด้างแน่นแต่ตัวนี้มันจุยซี่กว่าเนื้อเป็ดอันนี้อร่อยสำหรับพี่เนาะ จับได้ กรอบ
อร่อย
ผมว่าหนังเขาบางดีแล้วก็แห้งแห้งแต่กรอบแล้วก็ฉ่ำ
เปิดไปกี่โมงครับพี่
8:30ครับปิด สองทุ่มครึ่งครับเปิดทุกวันครับนอกจากราชการครับ
ตามที่นักเรียนที่โรงเรียนแนะนำมาพี่ก็ว่าเมนูแนะนำของนักกล้ามหมื่นแคลแล้วของพี่ก็คือข้าวหมูกรอบอร่อยมาก
คือระหว่างทางจากโรงเรียนอ่ะเดินมาตรงอันเนี้ยตรงเซ็นทรัลบางรักอ่ะมีหลายร้านที่น่ากินเยอะแยะมากๆ
ร้านเก่าแก่ด้วยเยอะๆเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบว่าส่วนใหญ่เด็กเขาแบบแนะนำมาแล้วกันเนาะ
แล้วราคาย่อมเยา
ไม่ได้แพงมากมาลองชิมกันได้นะจ๊ะ